เอา
สวัสดีครับพี่น้องมาหอดบ้านแล้วครับ
ได้หยัง
ได้ของฝากมาฝากแม่ครับ
เออไป
ขอบคุณ
มีหยังกระปุ่นเรนู
ขอบคุณเลยนู่
ไป ฮอดแล้วบ้านโคกเจริญ
จะทำเนี่ย
ย่างไปเครื่องดื่ม
เฮ็ดหยังพี่น้อง ไง มาแต่ไสเย็น มาแต่เมียน
ย่างไปทางโลโก้เครื่องดื่มไร
มาแต่เมียนเฮียน แล้วเฮ็ดหยังมาขายของเดี๋ยวอืมยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พูนย่างไปหุ่นใหม่ยังนอนหุ่น
เป็นไงวิน ยังไงยาคำเลยเอาเบิดมือตัว
เออ อันมันตกแล้วแล้วค่ะ แม่นรอบบัวขาว
สวัสดีครับ
อ่ะ พ่อแล้วพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตคักมือนี่แลน
ไง
หาจังหวัดหกจังหวัด
มาแต่สกลสกลแล้วไปนครพนม
อ่ะมามุกดาหารเขากาฬสินธุ์
แล้วก็ มุกดาหารกาฬสินธุ์
ต่อสารคาม
พากันเมื่อคือสิพากันมาอยู่
พากันเมื่อได้นี่
เอา
ซื้อเอาของมาฝากได้สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคยพากันอยู่มืด
ไม่มีมือแท้
โอ้ไฟดับบ่จ้ะ
ให้ดับสิ
โอ้ย
แปดสิบเจ็ดก็เจ็ดสิบแปด
พวน
ขายของซื้อ
ขายของเซ้ย
โอ้ยบ่มีเวลาเว้าฮอดน้ำลูกพี่น้องเอ้ยยากหลาย
เห็นหุงทอดเพิ่นบ่ล่ะ <laughs> โอ้ย
นี่ข้าวปุ้นเด้อ
ของของสองเนาะ
ขอบคุณเลนูมาฝาก
ผสมไปใส่
แม่
ไม่ขายของเดียว
จะว่าคนเศร้าแล้ว
<laughs>
นี่ข้าวปุ้น
เออ ออกมาหมองมันแจ้งๆแน่เปียง
อันนี้ เออ
มันหยัง
อันนี้เปิดเบิ้ง
ยังขายบ่แล้วติ
เปิดเบิ้งเอา
มันหยังเนาะนี่กองงามแท้เนาะ
ไปเปิดพูดลูกแก้งมัน
เลี้ยงไฟให้แม่ ออกมา
เอาแม่ขายของ
ขายอันใด
เดี๋ยว
เออลูกค้ากระทะ โอ้จังแม่นเฮ็ดหลายอย่าง ก่อน
ขายของมันพี่น้อง
เพิ่นขายของพี่น้อง ยากยาก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อไฟกับบ่มี
เออเอาทอนเงิน
ไฟกันบ่มี
เป็นยุงยุงยากยากกันอยู่นี่ล่ะมื้อนี้
ทอนสิบบ่ลุงหลอด
อันนี้เป็นบ้านป้าบ้านป้าเปิดร้าน
เอาของลุงหลอด
ขายของชำ
แม่น
ขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวขายโอ้ยขายผักขายหญ้าขายทุกอย่าง
จะว่าได้มา
ฝนตกแล้วแล้วกะไฟก็สิดับเป็นธรรมดา
ห้าบาท มันดับแล้ว
บ้านเฮา <laughs> ระวังกันเทียนนั่นไหมคอซอก
มัน
<laughs> รุ่นน้ำ
เปิดได้
ไหน
ถูกแก้โบตัว
เอาถุงออกดูเริ่มถุงออกดูบัง
ฮะ
โอ้ยมองอันนี้ไหมเอาออกไหม
เออ
ก่อน
เอาเอาสภาพแบบนี้ละ
เออก็แม่หังมาอยู่หมองนี้เนาะ
ยุ่งได้ดิ เออ
หมองแจ้งๆกับบ่ย่างออกไป ใส่เบิ่ง
มันหยังวะ
มันยังล่ะ
เปิดเบิ้ง
มันหยังวะ
ที่ในถุงมันยัง
ยังว่าปะนะ
เจ้าแนว
บาย
ยังรู้อันนี้
เออ เดี๋ยวเส้นเอ้ย
เฮ้ย ได้หยังล่ะมาให้ยาย
นางอีอันนั้นบ่ใส่จ้าเกียว่ะ
อืม
นั่นเพิ่น
บ่ทายอันนั้น
ได้ของฝากมาฝากแม่เพิ่น
อู้สวยสวยสวย
เออ
เอาโต๊ะเบอร์ นั่น
ใส่โชว์เบิ่ง
ใส่มันกันนะ
ให้เบิ่งกันนะ
เส้นนั้นก็บ่ใส่จ้าเกีย้แม่เงินเจ้าของ
โอ
เออว่าใส่ก็ไว้นั่นลูก
ใส่ให้แม่ใส่ให้แม่
ดีกว่า
จังแม่นพากันมาอยู่มืดซั่นเด้
ไฟบ่มา
เออ
ไฟบ่มา
ไฟดับแม่ฝนตก
ไฟบ่มาก็บ่ย่างออกมันหม้องแจ้งแหมแม่ก็ได้
ย่างออกมาพี่มาพี่มาพี่
เนาะ
เออ
เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้ว
โอ้ยเนาะ
สิบ่ได้ไปเพิ่มหมดโอ้ไป
ฮะ
ไปเปลี่ยนให้มันเป็นอันนี้บ่นำ
มันบ่ปลอดภัยใส่ใหญ่
เห็นบ่
ของนางอีไหม
หลาย
ฮะ
มันมีสองเส้นเนี่ยสิไปเฮ็ด
เออ
เส้น
เป็นสายแขนบ่อันนั้น
แทนที่สิออกไปทางหลังได้ใส่ของ
นางอีเอาแหวนกับอันนั้นมา
เอาหันมาพี่
หามาทำ
เอ้ยเออให้มันแจ้งเออจังซี่ได้แม่อันนี้พากันอยู่มืด
ข้อกับบ่สมสอยดอกมีแต่ตุ่ม
อยู่มือเลย
อืม
นาแค่สมถอย
เออ
สวยป่ะมากป่ะ
ควรใส่มากอยู่
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ อ บ่เปิดบ่เปิดแม่ได้แล้ว
เบิดเธอเลย
อันอันนางอีเอาให้แม่ก็บ่ค่อยใส่เด้
โอ้ยอันซื้อน้ำกันดอกเขายิน
อืม อันนี้มัน
เส้นแรกเส้นแรกเก็บเงินซื้อซื้อน้ำกันกับเอื้อยครับ
มันอ่า
พูดออกตอนออกกันผู้ละห้าพันบ่
อืม
ตอนนั้นมันบาทบาทละสองหมื่นเนาะตอนตอนท่องว่าพันแพง
อืม
อันนี้ก็ บ่หน่อยบ่หน่อยบ่หลายครับซ้ำกันกับ
ไรอันโลกอันนักเลยมาเมื่อนี่
ลูกไผ่ซื้อมามาหมันไว้ดินี่
<laughs> บ่บาปเนาะ
เอา
มันแม่บ่
เอามัน
<laughs> ลายตันอยู่อันนี้
ตันอยู่ดอกมันบ่ขาดดอก
เขาบอกว่าลายตัน บาทหนึ่ง
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การสนับสนุน
อ่า
เออเพิ่นอัน
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่แม่ขอบคุณ
นี้บ่
ขอบคุณ
เอา
<laughs> ฝาก
ฝากฝากกดไลค์กดแชร์
พี่น้อง
เออก็เป็นว่า
จ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายกับลูกไผ่เนี่ยเด้อ
เอ
เอ
จ้า
อ
อ <laughs> โอ้ โอปาดโอปาดเอ้ยคักแล้วบัดนี้
ขอบคุณ
เออ
มันเป็นน้ำกะปิเด้อแม่
ไหน
ขอบคุณ
เด็กข้าวปุ้นกับซอย
เอาปามสิเมื่ออยู่บ่
ถึงเมื่อเอาเอาไปฝากหลายคนนี่มี
อ่า
หิวไว้
หลาย
โอ้ยอันนั่งอีซื้อก็
หลาย
อันที่แรกมันแม่ย่านมันไปเปลี่ยนเป็นสอย
อัน กล้องกับอันนั้นมันแม่เก็บไว้เด้อันใบมัน
เป็นสายแขน
กล้องมันเก็บไว้แล้วน่ะกล้องมันเก็บไว้ดีๆ
เก็บไว้
แล้วยันห้องปาม
อืม
นะบ่ซื้อผู้ละบาท
มา
ของแน่นกับบาทนึงเพราะมันเดียว
ผู้ละบาท ให้แม่แน่นบาทหนึ่ง
ของแม่แน่นกับบาทนึง
อืม
อืม
ผู้ละบาท
ของแม่อันเนี่ย
ครับผม
เออใส่เอา
บาทนึงคือกัน
เอาบาทหนึงบ่นี่
เสริมบารมี
นี่
บาทหนึ่งแล้ว
มันตันไหม
อันเส้นนั้นห้าสิบตังค์บ่ไง
อืม
มันโป่งมาก
มันโป่งอันนี้ใส่อาบน้ำใส่นอนก็ได้มันจังบ่น่ะ
นางเอ็นก็ได้แหวนมาให้อยู่วางอัน
เออ
อืม
ปีใหม่
นั่นละ
โอ้คือมาก่อนบ้านแม่แม่
เอา
ฮะเอามันบ่ได้บ่ได้มีเวลาว่างแหมบัดนี้
คือมาก่อนบ้านแม่
มันสิบ่ว่างเด้บัดนี้สิได้ไป
สิลงไปเฮ็ดงานแล้วเจ้า
ข้าวปุ้นอันที่กินอันนั้นว่า
อืม
ขอบคุณเรนูแม่น
เอาบักเขียบก็บ่ได้ไปเก็บจ้า
นั่น <laughs> บ่เคลียร์
โอ้
เถื่อ
อีกแล้ว
ยากนำบักเขียบเด้อบัดนี้เบิดบักม่วงยังบักเขียบ
เอาอยากให้กินเนาะ
พี่น้องโอ้ยโอ้ยฟังเด้อ อยู่สวนปลูกหลายอย่าง
เออ
อยู่สวนน่ะปลูกหลายอย่างบัดนี้หอดยามหมักม่วงเพิ่นก็โทรไปฮ้าวหมักม่วงหลายหลายเด้อ
เออ ม่วงสุกแล้ว
เออหอดยามมะเขียบก็ฮ้าวมะเขียบ มะเขียบหลายหลายเด้อ
กิน
ย้อนลูกชายบ่มาบ้านจักเที่ย
อยากให้กิน
อ่า
บ่ได้อยู่น้ำรวจได้บัดนี้
เอา
อ่า
สิออกเมื่อสิเอาข้าวปุ้นไปส่งอีก
เอาหามันห
เอา
อีกอีกละฝาก
มานก็เก่าเด้ออยู่ดีมีแห้ง
สาธุ เออ
เดินทางปลอดภัย
ดูแลเจ้าของดูแลสุขภาพ
เอาให้ได้พวงมาได้พวงละล้านเอา
เออ
อายุมาเลยครับ
คือเขา
สวัสดีจ้า
ครับ
คือเข้าเจ้าน่ะ
ไป
ไปโอ้ พองามแล้ว
เบิ่งเบิ่งแต่หัวหน้าบอยน่ะประจำ
ดู แม่ก็กดแชร์ตัว
อายุมาเลยครับ
กดแชร์
ย่านย่านเข้าเจ้าว่าอันลูกชายอัน
ฮะ
โอ้ย่านเข้าเจ้าว่าอ้าง <laughs> ได้บอกค่อยกะอดกดปานใด
โอ้ยอ่างยังคอยกดแชร์
เดี๋ยวสิกดให้ยี่ดอกวันกดแชร์ตลอด
เออ เดี๋ยวสิคนไหนอยู่ดอกพะนะ เอานี่ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเหรอวะ
ฝากเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายกับลูกไผ่เนี่ยเด้อจ้า
อันนี้เอ้ย ทำนั่นตัววันก็ใจโอ้ยกอดถุงข้าวปุ้นไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไอ้ใช้ต่อเข้าวะนี่
ไปเฮือนเอื้อย
ฮะ
เอากระปุ้นไปส่งเอื้อยอยู่ในเมือง
เออ
แล้วก็เขาสารคาม
อัน เอาสารคามเดี๋ยวนี้ผู้ผู้อยู่สารคามใส่กิ้วแล้ว
แล้วแต่
จมแตะเศร้าหุ่นเพิ่นหิว โอ้ยหักหลายลูกชายเพิ่น หักหลายหักหลายเนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศบ้าน อันไหนลืม โอ้สิเป็นจังสิล่ะ ไป อ่าน
ไปตากแดดมาได้นี่เนี่ยเด้อ
โอ้ย โอ้ไก่ตีไผนี่ รับเด้อค่ะสวัสดีจ้าอ้ายสวัสดีค่ะ เดี๋ยว อันนี้เงื่อน เงื่อนเหลิมใช่ เมืองขี้ตมโอ้ยเฮ็ดบาปลูกชายเถอะเนาะ บายพี่น้อง
ได้
แล้วเวลาบัดนี้
ขึ้นไปท่งบ้านเก็บเห็ดว่าซั่นเนาะ
เดินทางต่อ